สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel พี่น้องค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะเนาะค่ะเนาะวันที่ในวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนค่ะพี่น้องมะพร้าวแซ่บพร้าวค่ะพี่น้องมะพร้าวอ่อน พี่นี่มีแนวมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้อง เรื่องมันมีอยู่ว่า อืม พี่นี่ไปอยู่สวิตใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ไปอยู่สวิตใหม่ๆแล้วกัน บินไปในเดือนแรกของไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง แล้วก็เงินพี่นี่เหลือจ้ะพี่น้องค่ะ เงินพี่นี่เหลือ เหลือห้าร้อยประมาณนี้ล่ะห้าร้อยสวิตห้าร้อยบาท เงินบาทไทยค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็เลยอยากส่งกลับบ้าน เพราะว่าพี่นี่ก็ คิดว่าบ่ได้ใช้เงินบาทไทยก็เลยส่งกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ อ่า อ่าแฟนพี่นี่เลยเลยรู้จักว่าพี่นี่ส่งเงินกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เลา เลาบ่พอใจค่ะพี่น้องเลาเป็นคนโมโหร้ายเดะแฟนพี่นี่คนเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่พอใจสิเว้าแต่เรื่องเดียวล่ะเวลาทะเลาะกันมาก็เว้าแต่เรื่องเดียวค่ะพี่น้องเว้าแต่เรื่องว่าเราส่งเงินกลับบ้าน เงินไทยที่เราเหลือนั่นแหมจ้ะพี่น้องเงินไทยห้าร้อยบาทที่เราเหลือน่ะ อัน เงินไทยที่เราเหลือห้าร้อยบาทเราส่งกลับเมืองไทยมีปัญหาค่ะพี่น้องมีปัญหา จ้ะ แล้วการดนไปดนมาเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็อยู่ได้ประมาณจัก จักเดือนแล้ว ปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้องต่อหลังจากนั้นปีกว่าแล้วเนาะพี่นี่ พี่นี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่นี่ก็บ่ทันทำงานเดะตอนนั้นพี่น้องค่ะบ่ทันทำงาน ผัวให้เงินใช้ค่ะพี่น้อง ผัวให้เงินได้ใช้เดือนละพันนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเดือนละพันประมาณนี้ เดือนละพันสวิสค่ะพี่น้อง แล้วบัดพี่นี่ก็เก็บแหน่ อั่นเก็บเงินแล้วก็ บัดนี้น้องมีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะน้องสาวมีปัญหา เรียนหนังสือค่ะพี่น้อง อั่นเพิ่นก็เรียนนั่น เพิ่นเรียน อ่า วิทยาลัยแล้วล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ลูกสาวเพิ่นก็เรียนนำ มันก็เลยเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเงินบ่พอค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเลยขอพี่นี่ไปพี่นี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ พี่นี่เก็บเงินได้สี่ร้อยฟรังสวิสค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็เลยส่งให้น้องสาวว่าน้องสาวสิบ่ใคร่ขอเดะจ้ะพี่น้องค่ะน้องสาวบ่อีหลีสิบ่ขอค่ะพี่น้องมันบ่มีอีหลีน้องสาวจั่งกล้าขอไปเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็เลยส่งให้ ส่งให้สี่ร้อยฟรังก์สวิสแต่แต่แต่กี้ก็หลายอยู่เดะจ้ะพี่น้องสี่ร้อยฟรังก์สวิสแต่ว่าเงินเงินของสวิสแต่ตอนนั้นก็ประมาณสิบหกบาทค่ะพี่น้องสิบหกบาทหนึ่งฟรังก์สวิสเท่ากับสิบหกบาท ก็ได้หมื่นกว่าบาทนี่แหละจ้ะพี่น้อง บัดที่นี่พี่นี่บ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ก็เลยอั่นเลยส่งทางธนาคารค่ะพี่น้องส่งธนาคารของสวิส ถึงธนาคารของน้องสาวอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาส่งเฮาเฮาเฮาส่งเงินนั่นสลิปเงินเงินที่เฮาส่งน่ะจ้ะพี่น้องมันสิเข้ามาบ้านให้ผัวเห็นค่ะพี่น้องพี่นี่บ่รู้ ผัวเลยเห็น ผัวฮ้ายว่าซั่นพี่น้องค่ะ ผัวด่าว่าซั่น ว่าอั่น ว่าพี่นี่ส่งเงินกลับบ้านบ่บอก พี่นี่ย้านพี่นี่เลยบ่กล้าบอกเขาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องสาวจำเป็นหลาย อั่น บ่มีเงินบ่พอพี่นี่ก็เลย ลักส่งแหมจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้องคะการสิส่งเงินกลับบ้าน ที่เฮาอยู่ประเทศนอกที่เฮาอยู่กับสามีแต่งงานกันไปแล้ว อ่า พยายามคุยกับเขาซะก่อนค่ะพี่น้องพยายามคุยกับเขาซะก่อนเว้าเว้าเว้าแบบอั่น อ่าให้เขาได้ ขอเขาซะก่อนจั่งค่อยส่งกลับเมืองไทยค่ะพี่น้อง ขอเขาซะก่อนเพราะว่ามันสิมีปัญหาคือพี่ค่ะพี่น้องคะ ผิดกันยามใดก็เว้าแต่เรื่องนี้ขึ้นมาเด้พี่น้องว่าเฮาส่งเงินเมือบ้านบ่บอกเขาจั่งซั้นจั่งซี้ลักส่งเงินเมือบ้านหั้นให้น้องสาวค่ะพี่น้องค่ะอืม อั่น ตั้งแต่นั้นมาพี่นี่ก็บ่เคยส่งเงินกลับบ้านค่ะพี่น้อง ตั้งแต่นั้นมาพี่นี่ก็บ่เคยส่งเงินมาเมืองไทยจักเทื่อเพราะยะเพราะว่าย้านมีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะ อ่า แล้วบัดทีนี้ ทางบ้านของพี่ก็บ่เคยขอเงินนำพี่จักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าแล้วก็พี่นี่ก็สิมาเล่าประสบการณ์ที่ได้ยินจาก YouTube เนาะค่ะเนาะว่า อ่า อันผู้หญิงไทยที่ได้แต่งงานกับคนต่างชาติค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากนี่พ่อแม่พี่น้องทั้งทั้งผู้หญิงไทยน่ะ อ่าเห็นลูกสาวมาเมืองนอกก็สิขอตั้งแต่เงินค่ะพี่น้องมีตั้งแต่ปัญหาค่ะพี่น้องเอาเงินไปเล่นการพนัน เอาเงินไปอั่น ไปถลุงในในเรื่องอันที่มันบ่เป็นเรื่องน่ะจ้ะพี่น้องค่ะ อ่า อัน คนทางบ้าน คนทางบ้านของเมียฝรั่งก็ย้าน ก็จะเห็นลูกสาว ว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วก็สิมีเงินมีคำเด้ค่ะบางคน เขามาอยู่เมืองนอกเขาก็อาศัยผัวอยู่เขาบ่ทันหาเงินได้เองค่ะพี่น้อง เขาบ่ทันทำงานเขาบ่สปอยเขาบ่สามารถสปอยพี่น้องป้องปายของเมียได้ดอกบางคนถ้าเขาบ่รวยอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเขา เขารวยอีหลีเขาสิเสนอให้เองว่าฉันสิส่งบ้านบ้านคุณเท่านั้นเท่านี้ อ่าบางทีเราก็คุยก่อนค่ะพี่น้องบางทีเราก็คุยกับสามีก่อนสิมาอยู่นำเขาว่า อั่นเธอต้องฉันมีภาระอยู่เดะบอกเขาเนาะค่ะเนาะบอกผู้หญิงบอกเขาว่า ฉันยังมีภาระเลี้ยงดูลูกฉันอ่าเลี้ยงดูลูกฉันแล้วก็เลี้ยงดูแม่ฉันอยู่ อ่าฉันต้องส่งเงินกลับบ้าน เธอมีความสามารถที่สิส่งเงินกลับบ้านให้ฉันได้บ่ต้องคุยเขาก่อนเดะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอั่น มาถึงแล้วจั่งค่อยบอกเขามันบ่แม่นค่ะพี่น้อง เขาบ่เขาบ่รู้เขาก็ว่าอุ๊ยปัญหาคือหลายแท้อิหยังประมาณซี้จ้ะพี่น้อง ก็ต้องอั่น ก็ต้องคุยกับสามีก่อนว่าฉันต้องรับรู้รับเลี้ยงภาระฉันต้องมีภาระเลี้ยงดูครอบครัวของแม่ของฉันลูกของฉันค่ะพี่น้อง เอ่อฉันต้องดูแลต้องอั่นเธอต้อง ต้องรับผิดชอบ อั่นช่วยฉันแหน่อิหยังประมาณซี้จ้ะหรือ อั่น ไปไปอยู่เมืองนอกตอนใหม่ใหม่ค่ะพี่น้องคะ ตอนใหม่ใหม่สิสิหางานทำบ่ได้เพราะว่าเราภาษาบ่ได้ค่ะพี่น้อง อ่าถ้าเราทำงานได้แล้วได้ภาษาแล้วเราไปทำงานเราสามารถสิส่งเงินกลับบ้านได้ อันนี้จั่งค่อยขอลูกขอเต้าค่ะพี่น้องคะพี่นี่ก็อั่นได้ยินนั่นน้องคนหนึ่งเว้ามาเนาะค่ะน่าสงสารเขาค่ะพี่น้องพี่นี่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ อ่าเกี่ยวกับอั่น ญาติพี่น้องทางเมืองไทยที่ขอเงินกับลูกสาวที่ไปอยู่ได้ผัวฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ คลิปละคำส่งเนาะค่ะเนาะส่ง Envoyer Envoyer เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนพี่น้องปองไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย